So I'm happy to share that uh, this year, twenty twenty-one, uh, C I M B Thai, we won multiple awards, of which, uh, for example, uh, in consumer banking, we were recognized by the Asian Banking and Finance. On a broader perspective, right, um, I think on our uh, human development and recruitment side, C I M B Thai uh, was also uh, recognized as one of the best uh, companies to work for in Asia, and this is actually the second time we've won this award. So um, I think winning award is, to us, it's basically being recognized uh, by our customers, by our staff, uh, by the industry in general, and it actually helps us uh, and justifies that we are on the right track uh, in terms of becoming uh, a digital-led bank in Thailand itself. We need to be very focused in what we do, and we need to be very agile as well, right, to compete in this uh, very uh, highly competitive uh, market in Thailand. Um, so uh, that also reflects in the way we work, right? We are also uh, evolving, and we need to respond uh, to the new workforce as well, right? To be able to attract uh, the right talent uh, to join our organization here at C I M B Thai.
แต่ก่อนเนี่ยเราทำงานกันเรามีสองสายงานดิจิทัลก็จะเป็นส่วนของลูกค้าเป็นหลักนะครับส่วนของเทคโนโลยีก็จะเป็นส่วนที่ทำงานด้านหลังบ้านเป็นหลัก การทำงานในภาพใหม่เป็นการผนวกนะครับเอาข้อมูลและประสบการณ์จากทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งเป็นฝั่งที่มีความรู้เกี่ยวกับระบบธนาคารเป็นอย่างดี บวกกับส่วนที่เป็นภาคของดิจิทัลนะครับซึ่งมุ่งเน้นตัวผลิตภัณฑ์และประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้า ก็จะเป็นการผสมผสานวิถีของการทำงานของคนรุ่นใหม่นะครับกับคนรุ่นปัจจุบันเพื่อให้สอดคล้องแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องกันครับเพราะฉะนั้นรางวัลน่าจะเป็นเครื่องการันตีให้เราทราบได้ว่านี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับ customer experience แล้วก็ดีไซน์แล้วก็ innovation ของธนาคารครับ
เรามีการสร้างทีม Digital Banking นะครับ Digital Technology ทีมเนี้ยนะฮะมีการใช้งาน process ทั้ง Scrum process นะครับ มีการใช้ Automation Testing นะครับ มีการใช้ Continuous Integration Continuous Delivery ซึ่งเป็น process การทำงานที่เป็นมาตรฐาน มีความ flexibility สำหรับธุรกิจที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่ปรับเปลี่ยนไป ธนาคารของเราเนี่ยไม่ได้เป็นธนาคารที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคนที่ได้เข้ามาก็มีโอกาสที่จะทำงานได้หลากหลาย นอกจากที่จะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเทคนิคแล้วเนี่ยยังมี business knowledge เรื่องของ risk เรื่องของ compliance เรื่องของ security สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนในทีมนะครับ ทั้งปัจจุบันและอนาคตครับ
การเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยทั้งการเรียนรู้การทำงานก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะ อย่าง e-commerce อย่างที่แปมเคยทำมาก่อนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการที่มีแพลตฟอร์มเดียวไม่ซับซ้อน แต่ว่าพอเรามาทำงานของธนาคารเนี่ยจะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ connect หากันอยู่ แล้วก็มี service ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกธนาคารที่ connect หากันอยู่ค่ะ เราอ่ะจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในทุกๆอย่าง การเห็นทุกอย่างที่เป็น real time เนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าเขา expect เป็นสิ่งที่ challenge กับเรามากที่สุด สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่แบบได้เรียนรู้จาก CIMB Thai ค่ะ CIMB Thai เนี่ย support พนักงานทั้งในด้านการเงิน การทำงาน แล้วก็สุขภาพค่ะ ยิ่งในตอนนี้ค่ะ ตั้งแต่เรามีโควิด สิบเก้า เข้ามา ทางธนาคารเนี่ยก็ให้พนักงานเนี่ย work from home ส่วนในด้านการเงินเนี่ยทางธนาคารก็จะมีการ provide ดอกเบี้ยที่แสนพิเศษให้กับพนักงาน ส่วนในด้านการทำงานเนี่ยเราก็จะมี MacBook ให้กับพนักงานทุกคน แล้วก็มีวันหยุดถึง สิบห้า วันเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากน้องๆจะได้ทำงานกับธนาคาร CIMB Thai นะครับซึ่งมีภาคธนาคารที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับน้องๆจะได้มีโอกาสทำงานกับ FinTech นะครับซึ่งเป็นลูกค้าของธนาคารด้วย ซึ่งก็จะเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะได้มีความรู้ในส่วนเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน